เอาวะเอาวะตื่นเต้นละ airdrop ครั้งแรก ของเมือง สองจุดศูนย์ นะ น่าจะมันอะ เดี๋ยวไป test ไม้ด้วยเออ ไม้เชก็รู้กันอยู่นะแรงอยู่นะขอ test ไม้หน่อยแล้วกันนะไม้แดงอะ โอ้เจ๋ง ได้อยู่ปะปะปะ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย มัวทรงจัดดูดิ มัวทรงจัดยังไม่วางเตียงเลย เอาไอ้สลามก่อน โอ้ เอาสลามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลามมันเสือก อืม ไม่ตายอีกเอาตายละ ก็วางเตียงก่อนได้ไหม มีที่มีชุบกันอ่ะ โอเค เซฟละมา โอ้โหนัวจัด เฮ้ย โอเคไม่โดน กับโดนลมมันไหมล่ะ เฮ้ยติดพิษ ติดพิษอะไรอ่ะ ไม่ใช่นั่น ปิดปิดก่อนเลย เฮ้ยเอา มีคนตุย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดแข้งนึงก่อน โว้ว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 กันกูกันกูกันกู กันกู กันกูกันกู ชิบหายก่อหมดก่อหมดก่อหมด มั่วทรงหมดเลยว่ะ ต้องแก้นะต้องแก้ต้องแก้ อืม ต้องแก้ต้องแก้มั่วทรงจัด เก็บตัวหลุดก่อน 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 เฮ้ย ไม่ตายวะ แย่ละ ได้อยู่ โอ้โห เติมรัวๆ ต้องโดดตีว่ะ ประสิทธิภาพสูงสุดของไม้ ต้องโดดตี โอ้โห ต้องเก็บตรงนี้ออกให้หมดก่อน มีเกาะด้วย เฮ้ย หมด หมด หมดแล้วเนี่ย หมดได้นะ หมดได้นะ โอ้ย ชิต โดนอีก โอ้ กล่องหมดไปยังวะ ไอตัวเล็กอะ <laughs> ตัวเล็กก็ตีไม่โดน โอ้โห อืม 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 เอาให้ เอาให้ โอ้ย โดนแรงข้างก่อน จัดการ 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 เติมเรื่อยๆเลย ชุบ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  มาว่า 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 เฮ้ย โอ้โห บังทำไมอ่ะ ปิด ตัวมันก่อน อืม โอ้ย โอ้โหย โดนละ โอ้โห เส้นนี้ก็เติมเรื่อยๆว่ะ เอาตัวที่ นี่ก่อนกัน กูไม่ให้มันปีนไม่ใช่เหรอวะ ฮะ อ้าว นั่น เฮ้ย ไม่จบไปสินะ ต้องรีบลงแล้วว่ะ เฮ้ย เคลียร์ตรงนี้กัน ช่วยเพื่อนกัน ช่วยเพื่อนกัน วุ่นอยู่เนี่ย เอ้ย เอ้ย รี รี รีก่อน รีก่อน ด่วน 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 โดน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 หายไปเยอะแล้ว ชุบชุบชุบอย่างเดียว ชิวครับชิวครับ ไปไหนแล้ว เออ กันหน่อยกันหน่อย กันด่วนกันด่วนกันด่วน ชุบแบบเงียบๆ รีเซ็ตเด ทำการใหญ่แต่ต้องนิ่งว่ะ แต่ลูกแรกขอว่ะ ขอเถอะอืม มาแล้ว โอเค เอามัน เอามันให้เอามันมา มาเบี่ยงเสียงทาย ล้วงหลัง โอเค ปิดปิด เอ พี ดี ให้หมด เดี๋ยวชุบต่อครับ อืม สแตทโอเค ได้อยู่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  เฮ้ย คนเดียวเอาไม่ได้เหรอวะ อืม สวย อืม เอาให้วะเอาอ๋อ เอาให้วะเอ้ยข้างหลัง เฮ้ยหลังเข้า เฮ้ย เฮ้ยตายตายได้นะตายได้นะ โอ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยตัวแข็ง เฮ้ยจะกลายตัวเล็กดิ <laughs> ตัวเล็กก็ตีไม่โดน ชุบชุบชุบเรื่อยๆชุบเรื่อยๆนี่แหละมามาชุบข้างข้างข้างมันเนี่ย เออเจริญเชี่ย ทะลวงทะลวงทะลวง เฮ้ยแมงมุมทำไมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวะ เฮ้ย แมงมุมมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> หืม ไม่ทำเหี้ย อย่างงี้ก็ชิลเลยนะ อืม ไม้ ไม้นัวๆอย่างเงี้ย <laughs> มั่วทรงว่ะ ต้องแก้ด่วนนะเดฟ มันไปเรื่อยจริงๆว่ะ โอเค แต่ถ้าถามมันเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะ แต่ต้องแก้อะ แบบนี้มันเปื่อยเกิน เอ้ย น่าช่วงเช้าด้วยเหรอมั้ง ที่ไอ้พวกนี้ไม่ทำอะไร ช่วงเช้าไอ้นี่ไม่ทำอะไรเลย หลุดเดียว เออ ไม่ต้องใช้ก่อนมั้ง ชิวอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียบังกู ว้าวว้าว รีกันใหญ่เฮ้ย ต้องใช้ก่อนจริงๆว่ะ อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย อ๋อ โนวิ่งมาตีกู ไฟไฟดีนี่มา ที เอ็น ที เอาดิ โอ้โห ปิวอะ เฮ้ย เฮ้ย ตายห่าหมด เฮ้ย เฮ้ย รัวเกิน วิ่ง โอ้ โอ้ น่าจะเป็นรีเซ็ตก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย ตาย ทำไมไม่ไปรีเซ็ตก่อนวะไอ้เหี้ย เอาจบแล้วไอ้ดอมลูกแรกกู เออ เย้ย ไม่เป็นไร ไอ้ดอมลูกแรกว่ะ ก็เอาให้มา เดี๋ยวไปแก้งัดทองดีกว่า โดนกูแน่ เฮ้อ ก็ยัง โอเค ออกไงวะ เจอกันเว้ย งัดทองน่ะ แค่นั้นเลย